Home on Air Home Cable ที วี ช่อง แปด ขอเสนอรายการ Check Up เข้าค่ายสุขภาพ โดยโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม
ครับสวัสดีครับฉันชื่อยินดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตามองด้านหลังนะ ยกไหขึ้นรถฟรี ยกหวียกหวีขึ้นรถไฟ
ยกไหขึ้นรถฟรี ยก ยกหวี
ภาคกลางนะครับเป็น จังหวัดที่จันทบุรีนะลูกใช้คำว่านิดนะลูกนะ ดังๆลูก เออต่อไปนะครับตรวจสอบเช็คเช็คอีกครั้งหนึ่ง เออจำได้นะครับ หากเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญ ฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้น ถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้กองต๋อยขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
โดนรถชนรถเฉี่ยวประจำ เมื่อวานนี้ก็มีโหดมากเลยเทคนิค
Check Up เข้าค่ายสุขภาพ รายการที่ทำให้คุณต้องเช็คร่างกายและ
จะขับรถมอเตอร์ไซค์เลี้ยวเข้ารถปิกอัพมาจากไหนไม่รู้นะครับเลี้ยวไม่ให้สัญญาณก็ชนพอดี
up ลุกขึ้นมาออกกำลัง วันนี้รายการ Check Up ของเราได้มา Check Up ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
เจอประจำนะครับเรื่องของอุบัติเหตุดังนั้นการป้องกัน
ซึ่งก็ภายใต้โครงการ
การเกิดอุบัติเหตุก็เป็นสิ่งสำคัญ
พัฒนาศักยภาพ วัยใส
เอ่อเรื่องของ
ใส่ใจคุณภาพชีวิต ซึ่งเป็นโครงการดีๆที่
เพศสัมพันธ์
โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมร่วมกับเทศบาลนครอุดรธานี
การป้องกันการติดโรคเอดส์นี่สำคัญมากนะครับ
วันนี้คุณหมอน้อยหนาของเราจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ให้คิดว่าทุกคนเป็นโรคเอดส์หมด
ช่วงคุณหมอขอบอก
วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับอีกวันหนึ่งที่ได้มาพูดคุยกัน นะครับ การพูดคุยในวันนี้นะครับก็จะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด นะครับเพราะว่าในชีวิตคนเราเนี่ย การที่เราจะโตมาได้ใช่ไหมฮะตั้งแต่ เกิดจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยต้องฝ่าด่านหลายด่านใช่ไหมฮะ ใน ในการเจริญเติบโตของเราเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงทุกๆด้านใช่ไหมครับ มีความเสี่ยงตั้งแต่เรื่องของการ การใช้ชีวิตการเป็นอยู่นะครับ เรื่องของการบริโภคต่างๆนะครับ การดื่มสุรา นะฮะการ สูบบุหรี่ นะครับการบริโภคที่มากเกินไปนะฮะแล้วก็ในวัยในวัยในวัยรุ่นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของ เพศสัมพันธ์ นะปัจจุบันเราเนี่ยปัจจุบันเนี้ย ประเทศเรามีคนเป็นโรคเอดส์ประมาณห้า ห้าแสนคน นะครับจริงๆแล้วมีหนึ่งล้านคนนะ ตอนนี้ตายไปแล้วห้า ห้าแสนคน นะครับก็เหลือ คนที่เป็นโรคเอดส์จริงๆเนี่ยประมาณเท่านี้แล้วยังมีคนกลุ่มใหม่อีก ที่มีโอกาสเป็นโรคเอดส์ นะครับ อย่างพี่ที่อยู่โรงพยาบาลค่ายเนี่ยวันก่อนก็มีน้องนักศึกษาคนหนึ่งอายุประมาณยี่สิบเอ็ดปี แต่ไม่ใช่ที่นี่มั้งฮะ ก็ไปปรึกษาเรื่องเป็นโรคเอดส์ นะครับเพราะว่าแฟนเนี่ยมีมีผู้หญิงหลายคน นะฮะ ก็เป็นที่กังวลใจกับน้องนักศึกษามากเพราะว่าอายุยังน้อยนะครับแล้วก็ยังไม่มีโอกาส ได้เลี้ยงครอบครัวเลยตัวเองก็ต้องมามาเจอปัญหาเรื่องโรคนี้แล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นโรคเอดส์ก็ยังเป็นภัยคุกคามที่สำคัญนะครับ ในในวัยรุ่นวัยนักศึกษาเรานะครับเพราะว่า คนเราจะคิดว่านักศึกษาเองเนี่ยปลอดภัยนะครับไม่มีเชื้อเชื้อโรคเอดส์นะครับแต่ขอย้ำนิดนึงนะครับว่าการที่เราจะไม่เป็นโรคเอดส์ได้เนี่ย หรือว่าเราจะรู้ว่าเขาเป็นหรือเปล่าเราต้องตรวจเลือดดูก่อน นะครับ ตรวจดูครั้งแรกอาจจะไม่เป็นก็ต้องรออีกสามเดือนนะครับเพื่อยืนยันอีกทีว่าไม่เป็นโรคเอดส์จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูหน้าตาเฉยๆเนี่ยเราอาจจะไม่ทราบว่า เป็นโรคเอดส์หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นอยากฝากตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับว่า เรื่องของโรคติดเชื้อเนี่ยก็ยังเป็นเป็นเรื่องที่ที่สำคัญ นะครับ เขาบอกว่ายาเสพติดก็คือสารใดก็ตามนะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือสารที่สังเคราะห์ขึ้นก็คือเกิดจากธรรมชาติก็ได้สังเคราะห์ขึ้นก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ ในเมื่อมีสารแล้วมันจะต้องมีการทำไมครับ มันจะต้องมีการนำสู่ทางร่างเข้าร่างกายจริงไหม เข้าร่างกายโดยทางไหนครับ ทางไหนบ้าง ดมก็ได้ดมได้ไหม อ่าดมนะครับแล้วมีอะไรอีก เอ่อสูบฉีด หรือหรือส่วนใหญ่หลักบ้านเราเนี้ยดม สูบ แล้วก็ฉีดใช่ไหมฮะสามหลักใช่ไหมฮะสารพวกนี้ก็จะเข้าไปทางอะไรฮะ เข้าไปในร่างกายเรา ซึ่งมันก็จะมีผลต่ออะไรฮะ ต่อสภาพร่างกายแล้วก็ จิตใจ นะครับอันนี้ก็คือเป็นความหมายของยาเสพติด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสารที่สังเคราะห์โดยธรรมชาตินะครับหรือว่าที่เราสร้างขึ้น โดยผ่านวิธีการที่เรานำเข้าสู่ร่างกายนะครับ เราก็จะรู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีผลต่อร่างกายแล้วก็จิตใจ นะครับ นี่คือนี่คือความหมายของยาเสพติด ลักษณะสำคัญของยาเสพติดเป็นยังไงครับ ที่จะทำให้เกิด ให้เกิดอาการได้นะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณสี่อย่างด้วยกัน นะครับ คืออันดับแรกก็คือหนึ่งเกิดอาการดื้อยาหรือต้านยา เพราะว่าเวลาเมื่อเกิดการดื้อยาหรือต้านยาเนี่ยเราจะเป็นต้องใช้ทำไมฮะ เราก็จะเป็นต้องใช้มากขึ้นเรื่อยๆ คือถ้าเราใช้ปริมาณเท่าเดิมหรือลดลงเนี่ย มันจะเกิดความอยาก นะครับ นี่คือนี่คือ ลักษณะสำคัญของยาเสพติด เหมือนกับว่ามันกระตุ้นให้เราแบบอยากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันที่สามก็คือ มีความต้องการเสพทั้งร่างกายและจิตใจตลอดเวลา นะครับ จึงเป็นที่มาว่าเวลาเรา เวลาได้ได้ลองแล้วเนี่ย นะครับ เราเกิดรู้สึกมีความอยากที่จะใช้ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ สุขภาพร่างกายทรุดโทรม นะครับ คือสี่ประเภทเนี่ยมันจะมีประเภทกดประสาทนะครับ กระตุ้นประสาทแล้วก็หลอน เคยคิดไหมว่าทำไม ทำไมในเมื่อคนเรารู้ว่าติดยาเสพติดไม่ดีทำไมทำไมทำไมเสพ หรือว่าเหล้าเบียร์เนี่ยไม่ดีทำไมทำไมดื่มเพราะอะไรทราบไหมฮะ ดื่มแล้วเป็นไงฮะ มันเพลินใช่ไหม มันเพลินมัน มีความสุขหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คนก็จะมีสาเหตุที่ติดยาเสพติดนะครับ เช่นบางคนอยากรู้อยากลอง ด้วยความคึกคะนองนะครับ อันที่สองก็เพื่อนชวนใช่ไหมฮะ อันที่สามก็ มีความเชื่อในทางที่ผิดบางคนบอกว่าใช้ยาเสพติดแล้วเป็นไงฮะ สบายใจขึ้นอารมณ์ดีนะครับ ไม่เครียดอะไรอย่างนี้ อันที่สี่ นะครับฤทธิ์ของยาที่พึงประสงค์ต่อผู้เสพ ผู้เสพรู้สึกว่าโอ้โหเสพไปแล้วเนี่ยมันทำไมฮะ ทำไมมันเหมือนขึ้นสวรรค์เลยอะไรเงี้ยดีจังเลยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ อันที่ห้าก็คืออาการถอนยาที่ทำให้ต้องกลับมาเสพใหม่ นะครับบางคนเนี่ยใช้ไปแล้วแล้วก็เลิกแล้วก็รู้สึกมันถอนอ่ะ ก็ต้องก็ต้องกลับมาเสพนิดนึงนะครับเหมือนดื่มเหล้าตื่นเช้ามาเป็นไง มึนแห้งก็เลยต้องตอนเย็นเย็นตอนเย็นต้องทำไมฮะ มาถอนอีกสักกักสองกักเป็นไง รู้สึกมีแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถอนทุกวันก็กลายเป็นเลยกลายเป็นติดยาไปเลยนะครับ และปัจจัยอื่นๆอีกนะครับ เช่นสภาพแวดล้อมบางคนก็ปัญหาไม่เหมือนกันนะครับปัญหารุมเร้าแต่ละคน ปัญหาครอบครัวปัญหาพ่อแม่แยกทางกันปัญหาอะไรฮะ พี่น้องไม่ถูกกันปัญหา ไม่มีตังค์ใช้ปัญหาทุกอย่างอ่ะในชีวิตคนเราอ่ะนะครับ เกิดมาเป็นคนมันก็มีปัญหาหมดใช่ไหมครับ แต่บางคนก็รู้สึกว่าสภาพแวดล้อมมันมันกดดันอะไรเงี้ยก็เลยเลือกทางนี้
วันนี้รายการ Check Up โดยโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมหมดเวลาลงแล้ว และวันนี้เราต้องขอขอบคุณน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ ที่ให้งบประมาณสนับสนุนในการทำกิจกรรมดีๆให้กับเรา และที่สำคัญต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ถูกโปรพัททุกสิ่งพร้อมสรรพสำหรับช่างและคนรักบ้าน พร้อมด้วยบ้านสวนพฤกษาพรีเซนต์วิวโครงการ สอง บ้านสวยในรีสอร์ทด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ